วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานคร เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเที่ยวบินพิเศษที่ อาร์ ที เอ เอฟ สองสี่สอง เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยลูกเสือชาวบ้านและโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ โดยการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเปิดการประชุมวิชาการพันธุ์พฤกษาชาติประเทศไทยครั้งที่ สิบแปด ณ สวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนายเคนเนตเอ๋อประธานเจ้าหน้าที่บริหารคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์นอกจากนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์พร้อมด้วยภริยาและนายเตียวชีเฮียนรัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกรยาหารกลางวัน